ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้คงเป็นปัญหาของพระนวกะ อีกเช่นเคยท่านถามว่า จากการศึกษาประวัติพุทธศาสนาพระพุทธศาสนา เห็นได้ว่าหลายคนเมื่อรับทราบคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ก็สามารถบรรลุเป็นพระอรหันต์ จึงขอเรียนถามพระอาจารย์ว่าเราจะมีหลักการอย่างไรในการพิจารณาว่า พระรูปนั้นสำเร็จเป็นพระอรหันต์จริงหรือไม่ อย่างไรและในปัจจุบันนั้นพระยังสามารถสำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้อยู่อีกหรือไม่ แล้วก็นอกจากนั้นขอให้พระอาจารย์โปรดอธิบายถึงพระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีด้วยเพราะไม่ค่อยเคยได้ยินว่าใครอ้างตนว่าบรรลุ ถึงการเป็นพระดังกล่าว คือประการแรกเนี่ย การจะบรรลุมรรคผลเป็นพระอรหันต์ มันเป็นเรื่องของบารมีธรรมที่ท่านเหล่านี้ได้สร้างสมอบรมมาอย่างน้อยที่สุดก็ก็เรียกว่าหนึ่งอสงไขยกระแสนกัป สร้างบารมีมานานนะฮะ อย่างพระอรหันต์ในยุคพระพุทธเจ้าเนี่ยส่วนใหญ่จะสร้างบารมีมาตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าปทุมุตตระ ซึ่งก็นานมาก อย่างพระพุทธเจ้าเราเนี่ยทั้งเสียสงไขยกระแสนกัปพระอรหันต์ นี่ก็หนึ่งอสงไขยกระแสนกัปพระปัจเจกพุทธเจ้าก็สองอสงไขยกระแสนกัปเนี่ยก็นานมาก ไอ้สิ่งนี้อยู่เบื้องหลังอย่างเงี้ยมันก็อยู่ที่ใจคน เราก็ไม่รู้ใครเป็นใครหรอกว่าในสมัยพุทธกาลเองคนที่บรรลุมรรคผลเป็นพระอรหันต์ก็มีฐานะทางสังเศรษฐกิจทางสังคมทางการศึกษาทาง การเมืองอะไรก็แตกต่างกัน แต่ว่าสนาบารมีของท่านเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ใครรู้ไม่ได้ เพราะเมื่อท่านฟังพระธรรมเทศนาและบรรลุมรรคผลเป็นพระอรหันต์หรือฟังพระธรรมเทศนาแล้วก็ออกบวชบำเพ็ญเพียร จนบรรลุมรรคผลเป็นพระอรหันต์เนี่ย คือความเป็นพระอรหันต์เนี่ยมันอยู่ที่จิตนะฮะไม่ได้อยู่ที่ร่างกาย คือจิตหมดกิเลสก็เป็นพระอรหันต์นะเขาเรียกว่าขีณาสพ แล้วมีอาสวะนี่หมดไปจากใจ แต่ว่าการติดต่อสื่อสารกับสังคมท่านก็พูดภาษาชาวบ้านเนี่ยก็อยู่แบบชาวบ้านเนี่ย มีกินมีขับถ่ายมีอาบน้ำมีนอนมีอะไรก็เหมือนกันกับชาวบ้าน เพราะถามว่าใครจะรู้ได้ไหมว่าท่านเป็นพระอรหันต์เนี่ยพระพุทธเจ้ารู้นะพระอรหันต์ทั้งหลายท่านรู้ แต่ทีนี้วินัยเนี่ยกำหนดเอาไว้ว่าห้ามบอก ห้ามบอกเขาเรียกอุตริมนุสธรรมนะฮะตั้งแต่สมาธิฌานมรรคผลอะไรต่างๆเนี่ยบอกไม่ได้ บอกแก่อนุปสัมบันไม่ได้แต่บอกในหมู่เพื่อนภิกษุด้วยกันก็ได้แต่ว่าเขาก็ไม่นิยมบอกกัน เพราะเราจึงไม่ได้ทราบหรอกว่าใครเป็นพระอรหันต์หรือไม่เป็นพระอรหันต์ ข้อนี้ลองสังเกตว่ามันเป็นสัมผัสตรงทางจิตของท่าน ทำนองคล้ายๆกับสัมผัสตรงทางตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราเนี่ย มันเป็นเรื่องเฉพาะตัวเราเท่านั้นเอง เช่นสมมติเรารับประทานอาหารอร่อยเนี่ยบอกอร่อยยังไง มันอธิบายไม่ได้ นอกจากว่าให้เขารับประทานเอาเอง หอมอย่างไรเหม็นอย่างไรหวานยังไงเปรี้ยวยังไงสวยยังไงเนี่ยมันมันมันไม่ใช่เรื่องอธิบาย แต่เป็นเรื่องจะต้องอาศัยสัมผัสตรงของบุคคลเหล่านั้น และแม้แต่คนรับประทานอาหารอย่างเดียวกันแล้วก็รับว่าอร่อยด้วยกันเนี่ย พออธิบายมันก็อธิบายไม่ได้ ต้องให้คนคนที่อยากรู้ว่ามันอร่อยยังไงเนี่ยต้องรับประทานเอาเองแล้วเขาก็รู้ด้วยตัวเองอีกอ่ะมันก็มีลักษณะอย่างนั้นเนี่ย ทีนี้การที่เป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ย ท่านไม่ประชาสัมพันธ์ตัวเองหรอก เพราะการโฆษณาตัวเองนั้นที่จริงมันเป็นอาการของโลภะหรือการโอ้อวด คนมีกิเลสเนี่ยเขาไม่อวด คือถ้าอวดเนี่ยแสดงว่ายังมีกิเลส มันเป็นภาวะของจิตที่ขัดแย้งกันนะ เหมือนคนรู้จริงเนี่ยจะไม่อวด คนอวดเนี่ยมักจะไม่รู้ เพราะฉะนั้นพระอรหันต์นี่ท่านรู้จริงท่านไม่อวดหรอก เราจึงไม่จำเป็นจะต้องรู้พระธรรมคุณสองบท ที่เราสวดเนี่ย ว่าสันทิฏฐิโกคือผู้บรรลุจะพึงเห็นได้เอง และปัจจตังวิริตโบมโยหิวิญญูชนจะรู้ได้เฉพาะตน หมายความว่าเหมือนกับประสาทสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราแต่ละคนเนี่ยอธิบายกันไม่ได้ กินอาหารวงเดียวกินอาหารถ้วยเดียวกันเนี่ย เราก็ไม่ไม่สามารถจะบอกกันได้ว่าอร่อยยังไง นอกจากว่าแต่ละคนชิมแล้วชิมแล้วก็อธิบายคนอื่นไม่ได้เหมือนเหมือนเดิมนั่นแหละ ทีนี้พระอริยบุคคลระดับที่ลดหลั่นกันลงมาคือว่าโสพระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามีเนี่ย ก็มีลักษณะเช่นเดียวกัน คือท่านเป็นพระยาบุคคลท่านมีความรู้จริงท่านมีความบริสุทธิ์ระดับหนึ่งแล้ว ทีนี้คนที่บริสุทธิ์เนี่ยเขาไม่โอ้อวดเขาไม่บอกเขาไม่แสดง ไม่รู้จะแสดงไปทำอะไร เพราะอะไรเพราะว่าเรื่องเหล่านี้ถ้าแสดงออกไปเนี่ย คนกลุ่มหนึ่งอาจจะเชื่อ แต่ก็หมายความว่าคนกลุ่มนั้นที่จริงเชื่ออยู่ก่อนแล้ว คนกลุ่มหนึ่งอาจจะไม่เชื่อเกิดความเคลือบแคลงสงสัย คนหนึ่งอาจจะไม่เชื่อเลยแล้วก็ด่าว่า แต่ไม่ว่าการไปบอกเนี่ยมันทำให้คนกลุ่มหนึ่งเนี่ยสร้างบาป คนกลุ่มหนึ่งเนี่ยเกิดความลังเลสงสัย คนกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็เกิดเชื่อ ทีนี้คนที่เชื่ออยู่แล้วเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องไปเป็นพระยาบุคคลหรือไม่เป็นพระยาบุคคล ถ้าเหล่านั้นก็พร้อมที่จะศึกษาพร้อมที่จะฟังคำสั่งสอนพร้อมที่จะประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมอยู่แล้ว เพราะเรื่องนี้ไม่ใช่ประเด็นคือเป็นเป็นประเด็นเฉพาะส่วนตัวเป็นผลส่วนตัวที่แต่ละคนจะต้องปฏิบัติให้สัมผัสด้วยใจตัวเอง แล้วก็บอกกล่าวแก่ใครไม่ได้ ในสมัยพุทธกาลเองเนี่ย มีพระอรหันต์เยอะแยะไปหมด แต่ว่าคนที่ไม่จะเป็นพระอรหันต์ก็ไม่รู้ว่าท่านเป็นพระอรหันต์ มีสามเณรรูปหนึ่งเดินตามหลังพระมหากัสสปะไป ถามว่าแต่เท้าเขาว่าพระอรหันต์พระอรหันต์นี่มันเป็นยังไง ท่านก็บอกไม่แน่หรอกเณรคือบางทีเราเดินตามหลังพระอรหันต์อยู่เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าท่านเป็นพระอรหันต์ นี่เป็นการแสดงให้เห็นว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เราจะไปรู้เขา คือธรรมะเนี่ยเป็นเรื่องเรารู้เรานะเป็นเรื่องเรารู้เราเรารู้ไหมเรามีขันติไหมเรามีสติไหมเรามีหิริไหมเรามีโอตตัปปะไหมเรามีเมตตามีกรุณามีมุทิตามีเบกขาไหมนี่ไม่ต้องไปสนใจคนอื่น คือแต่ละคนเนี่ยรับผิดชอบการประพฤติปฏิบัติของ ของตนเอง นะแต่ละคนเนี่ยก็มาด้วยกรรมของตนอยู่ด้วยกรรมของตนก็จากโลกนี้ไปด้วยกรรมของตน คือเราสังเกตว่าสมมติเรารู้ไปเนี่ยมันเกิดประโยชน์ อาการภายในจิตเรามันเกิดสามประเภทอย่างที่ว่าเนี่ย เกิดเชื่อเกิดสงสัยเกิดไม่เชื่อแล้วก็ต่อต้าน ผู้ต่อต้านนี่จะประสบบาปกรรมไปนั้นมาก เพราะว่าไปประทุษร้ายพระอรหันต์ เพราะพระอริยบุคคลเนี่ยท่านกรุณาในสัตว์ทั้งหลาย เพราะฉะนั้นท่านจะไม่บอกโดยธรรมชาติของจิตแล้วก็ไม่บอก เพราะอะไรเพราะว่า คนที่รู้ว่าท่านเป็นพระอรหันต์เนี่ยเขาจะกลัวแม้แต่ความคิดตัวเอง อย่างที่เขาเล่าว่าลูกศิษย์พระอาจารย์มั่นเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยใครไปคิดยังไงกลางคืนเนี่ยท่านก็เอามาเทศ ไปเตือนไปปราม พระเหล่านั้นก็หวาดกลัวมันกล้าอยู่กับท่านก็หนี ไม่กล้าอยู่ เพราะกลัวว่าแม้แต่ความคิดเนี่ยท่านก็รู้ ให้ลองสังเกตเราอยู่ร่วมกับคนที่เขารู้แม้แต่เราคิดยังไงเนี่ยเราเป็นสุขหรือเปล่า ไม่มีใครเป็นสุขเราอยู่กับท่านอย่างนี้ได้นะ ตราบใดที่เรายังคุมใจเราไม่ได้เนี่ย การอยู่อย่างพระอริยบุคคลท่านอยู่เนี่ยเป็นความถูกต้องดีงามแล้วนะครับ เป็น คุณธรรมของพระอริยบุคคล แล้วก็เทียบเคียงกับคนทั้งหลายที่โอ้อวดกันอยู่ แสดงว่าท่านเหล่านั้นไม่ บริสุทธิ์จริง ถ้าบริสุทธิ์จริงนี่เขาไม่อวด การอวดนี่เป็นอาการของอุปกิเลส แล้วก็ความประสงค์ของผู้อวดก็เหมือนการโฆษณาสินค้าเนี่ย ความประสงค์ของผู้โฆษณาก็คือต้องการให้คนซื้อสินค้าของตัวเอง เป็นการทำด้วยความโลภ ไม่ใช่ทำด้วยความหวังดีต่อคนที่ ตัวเองโฆษณาหรอก ตัวเองอยากได้ผลประโยชน์จากคนเหล่านั้น แล้วก็สิ่งที่ตัวเองได้กับผลประโยชน์ที่คนเหล่านั้นได้ก็ไม่รู้ว่าใครจะได้มากกว่ากันนะเราก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่สรุปว่าการโฆษณาเนี่ยมันก็ทำด้วยความโลภ เพราะฉะนั้นพระอริยบุคคลเหล่านี้ก็จะไม่พูดอ่ะตั้งแต่สมัยพุทธกาลมาก็ไม่พูดกันหรอก แต่ว่าการเขียนเอกสารในตอนหลังเนี่ย คือเป็นการกระทำของพระอรหันต์ทั้งหลายที่ท่านรู้ว่าใครเป็นใครเนี่ยเป็นพระบุคคลชั้นไหนนี่ท่านรู้ เพราะฉะนั้นท่านก็บอกไป แต่ในสมัยนั้นเนี่ยเขาไม่รู้กันหรอก นอกจากในหมู่พระอริยบุคคลด้วยกันพระโดยเฉพาะพระอรหันต์ด้วยกันเนี่ยท่านรู้ แต่ว่าโสดาบันจะไปรู้ว่าท่านเป็นพระอรหันต์หรือไม่เนี่ยมันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ หรือหมายความว่าคนระดับสูงนี่เขารู้คนระดับต่ำได้แต่คนระดับต่ำเนี่ยไปรู้ระดับสูงไม่ได้หรอก มันก็ถ้าเราเทียบแล้วเนี่ยมันเหมือนกับ เรา ด็อกเตอร์เนี่ยตรวจปริญญาตรีได้นะฮะแต่ปริญญาตรีไปตรวจด็อกเตอร์ไม่ได้ อันนี้ก็เหมือนกัน ประการต่อไปนั้นท่านถามว่าการที่พระนำของที่ละเมิดลิขสิทธิ์เช่นโปรแกรมคอมพิวเตอร์เทปเพลงเป็นต้นมาใช้ ซึ่งในทางโลกถือว่าผิดกฎหมาย ในทางพระจะถือผิดวินัยหรือไม่ถ้าผิดจะเป็นอาบัติอะไรบ้าง ถึงขั้นปาราชิกได้หรือไม่ คือถ้าเจตนานะเจตนาที่นำของหนีภาษี มาจริงๆเนี่ย ทำเองเนี่ยก็ขาดจากพระไปเลย แต่ถ้าท่านซื้อมาในท้องตลาดเนี่ยท่านท่านไม่มีเจตนาแล้วอาจจะท่านคนอื่นอาจจะซื้อถวายท่านอย่างท่านไม่รู้ใหญ่เลยนะ คือเรื่องเหล่านี้อยู่ที่เรารู้แล้วก็มีเจตนาหรือไม่ คือเมื่อของมันมีจำหน่ายอยู่ในท้องตลาดเนี่ยพูดยากนะ คือจะไปตรวจสอบที่ไปที่มามันคนละขั้นตอนกันเนี่ยไอ้ตรงนี้มันระหว่างผู้ขายกับผู้ซื้อแต่นั้นเอง เมื่อผู้ซื้อก็พอใจที่จะซื้อผู้ขายยินดีที่จะขายเขาก็ซื้อแต่เขาก็ไม่รู้แต่ถ้ารู้นี่ไม่ได้นะ ถ้ารู้ไม่ได้คือถือว่าเป็นการ เขาเรียกว่าอยู่ในฉายาปาราชิกเป็นอย่างน้อย แล้วก็มีการตรวจสอบกันเนี่ยอาจจะถึงปาราชิกนะฮะ เช่นสมมติว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจมาจับได้หรืออะไรล่ะศุลกากรมาจับได้ว่า พระนำของหนีภาษีหรือใช้ของหนีภาษีอย่างนี้ต้องสึกกันนะฮะ ก็ตามปกติพระถ้ารู้เนี่ยเขาเขาก็ไม่รับอ่ะแต่อย่าลืมมาของที่พระได้มาส่วนใหญ่เนี่ยคนก็ถวาย แล้วคนถวายก็เจตนาดีแล้วบางทีเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าของหนีภาษี เห็นราคาถูกๆดีนะพระต้องการใช้อยู่ก็นำมาถวายก็เท่านั้นเอง แต่ถ้าเจตนาไม่ได้นะถ้ารู้แล้วก็เกิดเจตนา ที่จะหลีกเลี่ยงภาษี โดยวิธีใดก็ตามนะก็ถือว่าเป็นการผิดพระวินัย แต่ว่าที่จริงแล้วเวลาเนี้ยมันเรื่องเหล่านี้ก็ต้องตัดตอนว่าเมื่อท่านไม่รู้ก็จบกัน ไม่ได้เจตนาก็จบกันเราจะไปสืบสาวกันถึงที่ไปที่มาตลอดสายนี่คงไม่ได้แล้ว แม้แต่ของอาหารที่คนตักบาตรเนี่ยเช่นว่าผลไม้บางอย่างเนี่ยผลไม้จากต่างประเทศหนีภาษีหรือไม่หนีภาษีไม่รู้พระไปบิณฑบาตมาคนก็ตัก เขาก็รับผิดชอบเอง แต่พระไปรับผิดชอบได้ไงคนก็ถวาย ว่ามันก็ตัดตอนตั้งแต่ผู้ซื้อมานะ คือคือก็เรียกว่า พระนี่อยู่ไกลมูลกรณี เว้นไว้แต่เจตนาประพฤติกระทำนะ แต่เจตนาประพฤติกระทำก็ถือว่า มีปัญหาในด้านวินัย ว่าในแวดวงของพระก็มีการว่ากล่าวตักเตือนกันบอกกล่าวกัน แต่ก็อย่างที่ว่าแหละมันเรื่องเรื่องเหล่านี้มัน รู้ยากนะ รู้ยากว่าหนีภาษีหรือไม่หนีภาษี เพราะแม้แต่บางทีในของที่หาดใหญ่ ยังกลายเป็นของหนีภาษีเลย ทีนี้คนซื้อเนี่ยเขาเขาซื้อของในเมืองไทยอ่ะนะฮะ ก็จะรู้ได้ยังไงว่าหนีภาษีไม่หนีภาษี คนไปเที่ยวทางใต้ก็ไปซื้อของ บางทีมาเจอแถวชุมพรก็ตำรวจก็มาจับ ชาวบ้านเขาก็ไม่รู้อ่ะ ก็เห็นของที่เขาพอใจราคาพอซื้อได้ก็ซื้อ เพราะฉะนั้นตรงนี้ที่จริงทางบ้านเมืองเนี่ยต้องทำให้มันกระจ่าง หมายความว่ากำจัดของหนีภาษีออกไปจากท้องตลาด ใช้บังคับใช้กฎหมายให้ดี เพราะว่าในสังคมเราก็มีพระเข้าไปอยู่ด้วยนะฮะ และพระเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ก็มีปัญหาทางวินัยดังกล่าวก็ต้องช่วยเหลือกันหน่อย ท่านฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จะมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี